กราบ เหนื่อยวะ กราบสวัสดีทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ อี พี ที่หกของเกมฟุตบอลนั่นเองนะฮะ อะไรนะโซวิญญาณโจ๊กเกอร์อะไร เอ้าไม่ใช่ part นี้เราก็จะเข้าสู่การแข่งขันนัดที่ สิบสาม ของลาลิก้าสเปนนะฮะ ซึ่ง part ที่แล้วเกริ่นไว้แล้วนะฮะว่ารอบนี้เราเจอบาร์เซโลนานะฮะ ที่ในยุคนั้น ยังมีคนเก่งๆอยู่นะฮะ พาไปดูกัน line up ของทางบาร์เซโลนานะครับ ในประตูอย่าง มาร์คอันเดทีสตีเกนนะครับ แบ็กซ้ายเนี่ยเป็นจอร์ดี้อันบาร์ แบ็กขวาเป็นโรเบโต้ฮะ เซนเตอร์สองคนเป็นโอทิที่นะ แล้วก็เกอราร์ดปิเก้ฮะ ก็ทุกท่านก็คอยดู rank กับอายุแล้วก็ค่าตัวเอาเองนะ กองกลางรับหนึ่งคนนะฮะ ก็เป็นเซคิโอบุสเกตนะ วิเดลเอ้ยวิเดลอ่ะชื่ออะไรนะวิเดลแล้วกันอ่ะ แล้วก็รากิติกฮะ ปีกซ้ายเนี่ยเป็น เดมเบเล่ฮะ มันเป็นดาวรุ่งอยู่ ปีกขวาเนี่ยหลุยส์ซัวเรสนะ ยังอยู่กับทาง บาร์เซโลนาอยู่ และกองหน้าอย่างเรโอเนลเมสซี่ฮะ ค่าตัวแพงมากๆฮะ และบาร์เซโลนาเนี่ยแข่งมาแล้ว สิบสอง นัดนะครับ ชนะไปเจ็ด เสมอสอง แพ้สามนะ คะแนนอยู่ที่ ยี่สิบสาม คะแนนนะ ถ้าชนะเรอัลมาดริดเราก็จะขึ้น มาอยู่อันดับที่ ที่สี่แทนเราเลยนะ เพราะว่าถ้าชนะประตูได้เสียจะดีกว่านะครับ มาดูทางเรอัลมาดริด เรานะฮะที่จะไปเยือนเขา line up นั้นก็ยังมีดังนี้ในประตูอย่างทิโมกูโตฮะแบ็กซ้ายมาเซโลแบ็กขวาคาวาจา เซนเตอร์สองคนวารานกับรามอสกองกลาง เซคิโอโอ้ไม่ใช่ คาเซมิโลลูก้าโมริโทนี่โคสปีกซ้ายเนี่ยอิโจปีกขวาเป็น เกเรตเบลและหน้าเป้าก็อีกกองหน้าอย่างคาริมเบนเซม่า ก็คือเป็นตัวจริงทั้งทีมเหมือนกันนะฮะ เอาจริงแน่นอน เป็นทางบาร์เซโลนานะ เปิดบ้านรับการมาเยือนของราชันเรอัลมาดริด การแข่งขันเริ่มได้นะครับ ตัดแค่ช่วงที่สำคัญสำคัญที่เป็นไฮไลท์นะฮะ เจอกัน บาร์เซโลนาได้บุกครับวิดาลส่งให้เมสซี่โดนสกัดนะ โอ้โห ใครเขตโทษปะน่ะ คาเซมิโร่ฮะ เมสซี่ได้เตะ ฟรีคิกเลย ปาบแล้วเข้าไปด้วยเลียวเนลเมสซี่ฮะโอ้ทางบาร์เซโลนาเอาละ นำเราไปก่อนนะฮะทางเจ้าบ้าน คูตัวส่งบอลยาวไปมองเรียบร้อยฮะหลุยส์ซัวเรสมองเต็มเต็มมาดึงคอเสื้อของคาเซมิโร่ล้มเลยนะหลุยส์ซัวเรสก็ได้ใบเหลืองไปเลยนะจ๊ะ บาร์เซโลนาได้บุกอีกแล้วฮะหลุยส์ซัวเรสโดนสกัดจากมาเซโร่ใช่ไหมมาเซโร่ฮะเหมือนจะแค้นนะฮะก็เลยสกัดไปนะโอ้โหเดือดจริงๆนะรอบนี้ บาร์เซโลนาได้บุกอีกแล้ววิดอลส่งให้เมสซี่ส่งให้เดมเบเล่ส่งให้เมสซี่แล้วก็ยิงลูกที่สองของเมสซี่ฮะมีลุ้นแฮตทริกตั้งแต่ครึ่งแรกเลยนะ จากทางบาร์เซโลนานะครับโอ้โห เดือดจริงๆว่ะ เสียบอลกลางสนามนะเรอัลมาดริดได้ทางบาร์เซโลนาบาร์เซโลนาเมสซี่ส่งให้หลุยส์ซัวเรสส่งยาวให้เดมเบเล่มองไปไม่เข้ากรอบเลยโอ้โห ก็กรรมการก็เป่านกหวีดจบการแข่งขันครึ่งแรกเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เย้ เราโดนนำ อยู่สองประตูต่อศูนย์นะฮะอาจจะต้อง เปลี่ยนตัวนะ ซึ่ง มาเซโลเนี่ยต้องเปลี่ยนออกผมเอา ตอนนี้คาบาคาวไปวิ่งไล่บอลแล้วกัน กับอาเซนติโอเปลี่ยนตัวกับ อีโจนะอ่ะเริ่มครึ่งหลังมาดูนะว่าเราจะ พลิกสถานการณ์ได้ไหมนะ เอ้ยเดี๋ยวหลุด เอออะไรเนี่ยอ้าว วิด้าฮะวิ่งเข้าสกัดวารานฮะโอ้โห ไปเหลืองใบหนึ่งจัดไปเพื่อน บอลอยู่ทางบาร์เซโลนาเดมเบเล่ได้บอลยิงไปโอ้ติดผู้รักษาไอ้ที่ติดมือผู้รักษาประตูอย่างทีโมกูตัวของเรานะฮะเมื่อกี้ บาร์เซโลนาได้เตะมุมรากิติกโยนบอลไปแล้วเข้าหัวใครไม่รู้แต่ ติดมือผู้รักษาประตูเมสซี่ซ้ำไปเรียบร้อยฮะแฮตทริกไปได้ในนัดนี้และนำทางเรอัลมาดริดเราสามประตูต่อศูนย์นะฮะ เกเรตเบลไม่ยอมได้ฟรีคิกยิงเข้าไปเรียบร้อยเข้ากรอบเข้าประตูหนีมือผู้รักษาประตูไปเลยฮะ กลับมานำไอ้กลับมา ไล่ตามแล้วนะสามประตูต่อหนึ่งนั่นเองนะครับ เหลือเวลาอีกสิบนาทีนะผมให้รอลุ้นกันนิดหน่อยแล้วกัน นะว่าจะเกิดอะไรขึ้นจะไม่ต่อตัดต่อละเกเรเบลได้เตะมุมมองหัวเข้าไข่ลามฮอต รามอสอีกแล้ว เฮ้ย กลับมาตีตามสามประตูต่อสองฮะเกเรเบลส่งไปคาริมเบนเซม่ายิงไปเรียบร้อยเสมอสามประตูต่อสามเรียบร้อยนะด้วยประตูตีเสมอของคาริมเบนเซม่าโอ้โหเดือดจริงๆนัดนี้ไม่มีใครยอมใครนะ ทางบาร์เซโลนาได้สวนกลับมาโอ้โหวารานถึงกับวิ่งเข้าสกัดนะ ไม่สามารถเสียประตูได้มากกว่านี้อีกแล้วนะ ไม่งั้นจะแพ้ไปโดยปริยายเลยนะ และกรรมการก็เป่าจบ เป่านกหวีดจบการแข่งขัน ทาง เกมเป็นที่เรียบร้อยนะฮะบาร์เซโลนาเปิด บ้านรับการมาเยือนเรอัลมาดริดเสมอไปสามประตูต่อสามนะฮะเดือดจริงๆ เอ็ม วี พี ครั้งนี้นะฮะก็เป็น เล ริโอเนลเมสซี่นะฮะของทางบาร์เซโลนานะฮะ ลูกยิงของเมสซี่สามลูกเลยนะแฮตทริกไปได้ในแมตช์นี้นะฮะแล้วก็แอสซิสต์ของเดมเบเล่หนึ่งนะครับส่วนทางราชันของเราก็ไม่น้อยหน้านะเกเรตเบลคาริมเบนเซม่าและลามอสเป็นคนยิงได้นะฮะแล้วก็แอสซิสต์ของเกเรตเบลและมาเซโลนะฮะเพราะอีกลูกหนึ่งของเกเรตเบลเนี่ยเขาฟรีคิกนะฮะก็เลยไม่มีแอสซิสต์นะ เหมือน part นี้จะเดือดมากๆนะนะต่อไปเจอแอตเลติโกมาดริดโอ้โหไม่น่าเชื่อแต่เรามาดูดาวซันโวกันก่อนนะไม่ได้ให้ดูต้นคลิปนะฮะ ดาวซันโวสูงสุดตอนนี้เป็นเรียวเนลเมสซี่นะสิบสองประตูฮะเมื่อกี้แฮตทริกไปเลยกลับมาขึ้นมานำอีกแล้วนะฮะ ของเราก็ไม่มีอะไรบ้าง <laughs> ไม่มีรายชื่อติดเลยโอ้โหมีอีโจคนเดียว และนัดต่อไปนะนัดที่สิบสี่ของเรานะ เราต้องเปิดบ้านรับการมาเยือนของแอตเลติโกมาดริดที่เป็นจ่าฝูงอยู่ตอนนี้นะฮะ คะแนนห่างกัน เท่าไหร่ ห้า เจ็ดคะแนนป่ะแปดคะแนนนะฮะโอ้โหเราจะชนะได้หรือเปล่าไปดู line up ทางแอตเลติโกนะครับใช้เป็นแผน สี่ สี่ สอง นะในประตูอย่างเจนโอปักนะ อ่ะแบ็กซ้ายฮะ ลูคัสเฮอร์นันเดสฮะ แบ็กขวา อะไรเตียแฟนซาวิดเหรอ ใช่ไหมเซนเตอร์สองคนนะเป็นจอร์จคิมเนสฮะ หรือเป็นกิมิเนสวะ ประมาณนั้น แล้วก็อีกคนหนึ่งเป็นเดียโก้โกดินฮะ ต่อไปฮะเป็น ขอเรียกมิดฟิลด์แล้วกันผมไม่รู้ว่าเรียกตำแหน่งนี้ว่าอะไรนะ เอ็ม แอล เนี่ย ฟิลิปเป้หลุยเหรอ น่าจะประมาณนี้ กับ ฝั่งขวานะเป็น โทมัสปาร์ตี้ประมาณนั้น แล้วก็กองกลางสองคนนะฮะ โทมัสรีมาร์ทฮะ ไม่เห็นหน้าวะ เอออย่าง โคกี้นะ โอเค และหน้าเป้านะเป็น โมราต้านะที่ยืมตัวมาจากเชลซี แล้วก็ เตียโก้คอสตานะครับที่ยังอยู่กับทางแอตติโก และ line up ของทางเรายังยังเป็นตัวจริงอยู่เหมือนเดิมนะฮะ เพราะว่าเราเจอทีมยักษ์ใหญ่นะ ในประตูอย่างทีโมกูตัวฮะแบ็กซ้าย มาเซโลแบ็กขวาคาวาจา เซนเตอร์สองคนวารานกับลามอสฮะ กองกลางสามคนคาเซมิโร่ลูก้าโมริโทนี่โค้ชแบ็กซ้ายอิโทแบ็กขวาเกเบรตเบลและกองหน้าอย่างคาริมเบนเซม่านะ โอเค เริ่มเกมแล้วนะฮะ ทางเรอัลมาดริดเปิดบ้านรับการมาเยือนของแอตติโกกันนะฮะ ทางแอตติโกได้เปิดบอลก่อนนะฮะ มีอะไรไหม เอื้อเอา โอ้โห ตั้งแต่แรกฮะ เมื่อกี้ถ้าจำชื่อไม่ผิดเป็นหลุยนะฮะ ทางมิดฟิลด์ฝั่งซ้าย โอ้โห เหมือนจะเจ็บนะฮะ เราไม่ได้รับใบเหลืองด้วยนะ โอ้โห เปิดมาทางหลุยก็เจ็บแล้วนะ แต่แอตติโกก็ไม่ยอมฮะ บุกโคต้าส่งให้โมราต้าส่งให้หลุยนะยิงเป็นการแก้แค้นในนาทีที่ห้า โอ้โห รอบนี้เดือดจริงๆฮะ แก้แค้นให้สำหรับ หลุยนะฮะ ที่โดนวิ่งเข้าสกัดเมื่อกี้นะฮะ โอ้โห แอตติโกบุกมาแล้วฮะ โทมัสลีมาร์ฮะ เลี้ยงบอลหลบนิดหน่อยยิงไป โอ้โห หนีมือผู้รักษาประตูไปเลยนะฮะ นำไปสองประตูต่อศูนย์นะฮะ โอ้โห ราชันเปิดบ้านแท้ๆนะฮะ ไม่น่าเชื่อว่าเราจะย่ำแย่ได้ขนาดนี้ สวิตได้เปิดบอลนะ คาเซมิคาเซมิโร่ฮะ วิ่งเข้าสกัด อ่า เมื่อกี้น่าเป็นปาร์ตี้นะ โอเค คาเซมิโร่ได้รับใบเหลืองหนึ่งใบนะจ๊ะ และกรรมการก็เป่านกหวีดจบการแข่งขันครึ่งแรกเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เป็นทาง ราชันอีกแล้วนะที่เปิดบ้านแล้วก็แพ้ยังยังไม่แพ้ยังไม่แพ้ แต่กูตัวนี้แรง ตกต่ำมาก เพราะงั้นเราจะเปลี่ยนตัวนะฮะกูตัวออกนะฮะ และ เคเลอร์นาวัต พี่ ลงมาเซฟลูกเหนียวๆให้ผมหน่อยนะพี่ นะฮะแล้วก็เปลี่ยนตัวอาเซนซิโอออกแทนเกเรตเบลนะฮะแล้วก็ ใช้เป็นทาง นี่ใครตอนนี้คาบาคาวนะ เปลี่ยน ตัวแทนคาซิมิโร่ออกนะฮะ อิโชเล่นไม่ค่อยดีนะ เราต้องวิ่งไล่บอลสักนิดนึง คนนี้นะฮะ นานๆทีได้ลงเป็นตัวจริงครับ อ๋ออ๋อ ครบแล้ว อ่ะช่างมันแล้วกัน แล้วเปลี่ยนตัวเกเรตเบล อ่ะคาซิมิโร่และกูตัวออกนะ เอาเซอาเซนซิโอ ดานิคาบาคาวแล้ว เคเลอร์นาวัตลงมาแทนกัน มาดูกันว่าเราจะสวนกลับได้หรือเปล่าฮะ เริ่มขึ้นเป็นซีมาฮะ เป็นเซมาได้ฟรีคิกกลางสนามมงให้ทางลูก้าโมริชฮะ ไล่ตามมาสองประตูต่อหนึ่งเรียบร้อยนะฮะ โอกาสชนะก็ยังมีอยู่นะฮะ อย่าเพิ่งท้อแท้ไป เปลี่ยนตัวหลุยออกครับเพราะเหนื่อยแล้ว ตอนนี้คาบาคาวส่งบอลให้ลามอส ลามอสส่งให้ลูก้าโมริชส่งไปให้ทางโทนี่โคสส่งยาวไปให้อาเซนซิโอเลี้ยงบอลหลบนิดหน่อย เข้าไปยิง โอ้โหไม่เข้ากรอบด้วยนะ เพราะนี่เป็นคู่ใหญ่นะ ให้ลุ้นกันหน่อยนะฮะ ภายในสิบนาทีสุดท้าย จะเกิดอะไรขึ้นพลิกล็อกหรือเปล่าฮะ หรือเปล่า และกรรมการก็เป่านกหวีดจบการแข่งขันเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ ทางราชันเรอัลมาดริดของเราก็เปิดบ้านพ่ายแพ้ให้กับทางแอตเลติโกมาดริดอย่างนั้นนั่นเองนะครับ เอ้ย ทำไมเสียงมันดูดีใจวะ เอ็ม วี พี ครั้งนี้ก็จะเป็นโคเก้นะของแอตเลติโกนะฮะ เราได้ลูกแอสซิสต์ของเบนเซม่านะฮะ แล้วก็ลูกยิงของลูก้าโมริชนะฮะ แล้วก็ฝั่งแอตเลติโกนะฮะ ก็ได้ลูกยิงของลุยส์ แล้วก็รีมาร์สนะฮะ แอสซิสต์อย่างโม ราต้าและโคเก้ฮะ แล้วก็หลุยส์เนี่ยคือเจ็บด้วยนะฮะ เพราะเราวิ่งเข้าสกัดตั้งแต่ในนาทีที่หนึ่งเลยนะฮะ โอ้โห พักยาวสี่วันนะ ต่อไปนะฮะ จะเป็นนัดที่ห้าของการแข่งขันยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะฮะ ที่เราต้องเจอกับทางยูเวนตุสนะ ถ้าชนะยูเวนตุสได้เราจะเป็นจ่าฝูงของกลุ่ม เอ ไปเลยโดยปริยายนะ ซึ่งผมเพิ่งสังเกตนะว่า ตั้งแต่เปิดคลิปมายังไม่ชนะเลยนี่หว่า มีเสมอรอบแรกแพ้รอบสองนะ รอบนี้ต้องชนะแล้วนะฮะ มาดู line up ของทาง ยูเวนตุสนะฮะ ตัวอย่างเซกานี่นะ แบ็กซ้ายเนี่ยเป็น แซนโลฮะ อ่านชื่อผิดขออภัยฮะ แบ็กขวาเนี่ยเป็นเจ้าคันไซโลฮะ ส่วน กองเซนเตอร์ฮะสองคน อ่านชื่อเองนะ ผมไม่ถนัดนะฮะ สายอิตาลีอ่านยากฮะ กองกลางรับครับ คือเล่นเป็นกองกลางแหละเขาแต่จับมาเล่นเป็นกองกลางรับไง กองกลางฮะสองคน เขาจะเป็นแผนสี่สามสามนะ พานิชฮะ ปีกซ้ายฮะ อย่างเปาโลดิบาล่าฮะ ปีกขวาก็อองตวนคริสมันฮะ และหน้าเป้าอย่างคริสเตียโนโรนัลโดนะฮะ ดู line up ของทางเรากันบ้างนะฮะ ก็ยังเป็นตัวจริงเช่นเดิมนะฮะ ไม่เปลี่ยนไปไหนนะ เหนื่อยแล้วแต่ผมก็ยังให้ลงเล่นอยู่นะ เพราะว่าโควต้าการเล่นมันก็ ท่องให้ลงให้ได้นะ เดี๋ยวดูเคเลอร์นวัตอ้อลงไปตัวสำรองเล่นดีมากเลย นายประตูช่วย line up ของทางเรานะ นายประตูอย่างทีมูกูตัวนะฮะแบ็กซ้ายมาเซโล แบ็กขวาคาวาจาฮะ เซนเตอร์สองคนวารานลามอสนะฮะ กองกลางสามคนคาเซมิโร่ลูก้าโมริชโทนี่โค้ชปีกซ้ายอย่างอินโจ ปีกขวาแกเรตเบล และกองหน้าคาริมเบนเซม่าครับ เริ่มเกมกันได้นะทางเรอัลมาดริด เปิดบ้านรับการมาเยือนของทางจูเวนตุสจากอิตาลีฮะ เออจูเวนตุสได้เปิดบอลก่อนด้วยฮะจัดไป เอออะไรนะจูเวนตุสได้บุกฮะส่งบอลไปให้ทางดีบาร่าใช่ไหมแล้วก็จับยิงเรียบร้อยเข้าประตูไปแล้วฮะโอ้โหลูกพักบอลเมื่อกี้คือสวยมากๆนะฮะของดีบาร่าพักตรงหน้าอกเลยนะอือหือ เรอัลมาดริดไม่ยอมมาสวนกลับแต่โดนสวนคืนนะโรนัลโดโอ้โห วิ่งเข้าสกัดลูก้าโมดริชซะเต็มตีเลยฮะ ลูก้าเอ้ยโรนัลโดได้ใบเหลืองหนึ่งใบแล้วโอ้โห ส่งบอลให้ดีบาร่าอีกแล้วฮะยิงเข้าไปเรียบร้อยโอ้โหช็อตเมื่อกี้เกี่ยวอัดไม่ทันฮะ ทางจูเวนตุส นำไปแล้วสองประตูต่อศูนย์นะ จูเวนตุสสวนกลับครับแต่โดนหม่งนะพานิชโดนหม่งจากวารานนะโอ้โห เพื่อที่จะไม่ให้สวนกลับนะวารานถือว่าหม่งได้ดีมากนะ ไม่งั้นเมื่อกี้คือเราพลาดแล้วนะ โทนี่โค้ชส่งให้เกเรเบลส่งให้โทนี่โค้ชส่งยาวไปให้ทางมาเซโลหรือเปล่าโอ้โหโไม่ แต่เข้ามือผู้รักษาประตูอย่างเซรานี่ไปนะ ทีโมคูตัวเปิดบอลยาวส่งไปให้กับทางใครวะน่าออกมาไซโลฮะคิดมันมงเข้าสกัดเลยนะฮะ เปิดยาวๆนะจนกว่าจะจบครึ่งแรกไปเลย และกรรมการก็เป่านกหวีดจบการแข่งขันครึ่งแรกเป็นที่เรียบร้อยกันเลยนะ <coughs> คาเซมิโร่และโทนี่โครสอีกแล้วนะ ที่ว่าเล่นดีนะฮะ ตอนนี้คือเดี๋ยวต้องเปลี่ยนคาริมเบนเซม่าออกนะ เพราะเหนื่อยแล้วนะฮะ ผมจะให้เกเรเบลเป็นหน้าเป้าแทนนะ อิโชก็เหนื่อยแล้วฮะ เหนื่อยกันเยอะแล้วนะ ต้องให้พักจริงๆฮะ ไม่งั้น การแข่งนัดต่อไป <laughs> มันจะไม่เหลือแรงเอานะฮะ โอเยสปราว เอ้ย ไม่ใช่ คาวาจาไปพักกันนะ โอเค เริ่มครึ่งหลัง โอเค เริ่มครึ่งหลังเรียบร้อยฮะ เรอัลมาดริดได้สวนกลับครับ เกเรเบล เหวียงหลบนิดหน่อยยิงเข้าไปเรียบร้อยฮะ ผ่านมือผู้รักษาประตู สองประตูต่อหนึ่งอีกแล้วนะฮะ โอ้โห คิดมันเปลี่ยนตัวฮะ คอสตาลงมาแทนนะ เกเรเบล รับบอลส่ง เอ้า ไม่ส่งฮะ โดนวิ่งเข้าสกัดก่อนฮะ อย่างกองกลางรับของทางจูเวนตุสนะ อือหือ ส่งบอลให้อิโช อุ้ย ล่อเต็มแข้งเลยนะเมื่อกี้นะ ประตูเซฟเข้ามือได้ยังไงฮะน่า จูเวนตุสได้สวนกลับครับ คอสตาส่งบอลยาวให้ทางดีบาร่าครับ รอนโดเข้ามารับบอลยิงไปเรียบร้อยฮะ โอ้โห มันจะเป็นประตูส่งท้ายด้วยนะฮะเมื่อกี้ สามประตูต่อหนึ่งนะฮะ ของกลางรับออกนะ เอาแคนลงมาแทนนะ และกรรมการก็เป่านกหวีด จบการแข่งขันเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เรอัลมาดริด เปิดบ้าน แพ้จูเวนตุส สามประตูต่อหนึ่งนั่นเองนะโอ้อีกแล้ว เจอแต่ศึกใหญ่ฮะ ของเราก็ไม่ธรรมดาฮะ แต่แพ้มันได้ยังไงวะเนี่ย เอ็ม วี พี นะ ของแมปนี้ก็จะเป็นทางดีบาร่าฮะ ของเราเป็น ลูก้าโมดริชแอสซิสต์นะฮะ เกเรเบลยิงนะฮะ ของทางฝั่งโน้นก็จะเป็น โรนัลโดกับดีบาร่านะฮะ ยิงกัน โอเค และนัดนี้ก็ต้องขอจบไปเพียงเท่านี้นะฮะ ต้องขอกราบอภัยทุกคนจริงๆนะ ที่คุมทีมไม่ได้เรื่องเลยครับผม โอ้โห พ่ายแพ้ เรียกว่า พ่ายแพ้สำหรับจิตใจแล้วกันนะ เพราะเปิดมา ประเดิมบาร์เซโลนาก็ไม่ชนะอยู่แล้วฮะ โอ้โห ก็ part ต่อไปนะ ก็น่าจะ สามสี่ แมตช์นะฮะ สามสี่ นัดที่แข่งกันนะ เจอกับทางแมนยูในนัดสุดท้ายด้วยนะ อย่าลืมรอติดตาม part หน้ากันด้วยนะครับ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ อย่าลืมให้กำลังใจ คนที่เล่นในการแข่งขันทั้งสามนัดที่ผ่านมาด้วยนะครับ เพราะว่าก็ตัวจริงทั้งหมดเลยนะ ไม่ได้เปลี่ยนตัวสำรอง แต่ก็เปลี่ยนมาช่วงครึ่งหลังนะ อ่า อุ้ย เราขายออกแล้วสามสิบล้าน จัดไปทางเบนฟิลฮะ แล้วก็เจอกันใหม่ part หน้านะฮะ ในวันอาทิตย์นะ หรือวันจันทร์นี่แหละ part ที่เจ็ดใช่ไหมเออ ไม่แน่ใจเหมือนกัน เจอกันใหม่ครับผม See you again เจอกัน บ๊ายบาย ปิดคลิปไม่